สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือการจัดนักเตะที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ในตำแหน่ง CM นะครับ หรือมิดฟิลด์กองกลางอะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมก็จะมีผสมเม็ดส้ม เพราะเฉพาะตัวที่เป็นตัวถูกนะครับ หรือว่าตัวแพงก็แล้วแต่งบพวกเราเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ก็จากประสบการณ์ของผมในการเล่น rank ในระดับสูงมาอย่างยาวนานนะครับ rank 300,000 up ทุกซีซั่นนะครับ ก็สามารถไปเช็คในหน้าอันดับ ranking ได้นะครับ ก็เป็นชื่อเดชพิมพ์ ก็เป็นโลโก้เขียวๆนะครับ โอเคครับตัวแรกนะครับ ก็เป็นซีดอฟเมส้ม ตัวนี้ถ้าเกิดเทรนประมาณ 3 ประมาณ 25 ขึ้นไปเนี่ย ผมว่าใช้งานได้ดีก็ผมให้ประมาณ A กลางๆนะครับ A กลางๆเลย ตัวต่อไปก็เป็นตูเล่ล่างรอง top ตัวนี้ก็สามารถ เล่นกองกลางได้ ถ้าเกิดเราอัพเม็ดเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้ม ผมให้เป็นเกรด S เลยนะ โคตรเก่งเลยนี่โคตรเก่งเลย เฮ้ยผมให้เป็น A ทรงดีดีกว่า เพราะมันจะมีร่าง top ด้วย A ทรงดีนะครับ เพราะว่าพลัง ตัวต่อไปก็เป็นลีออนกอเรสกราตัวนี้ก็สามารถเล่น CM ละจริงๆ ผมว่ามันเหมาะกับการเล่น CM 2 ตัวหรือว่า CDM 2 ตัวมากกว่านะครับ สามารถเล่นได้ 2ตำแหน่งนะ เป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้ม ผมว่าตัวนี้ก็กลางๆนะครับ แต่พลังการยิงไกลเนี่ยโคตรดี ผมให้ A กลางๆเลยครับ ตัวต่อไปบัลลักพามตัวนี้ก็โอ้โหใครมีงบเม็ดแดงนี่โคตรเก่งตัวนี้คือเขาบอลแน่นมากยิงไกลค่อนข้างที่จะคมเรื่องจุดเด่นเลยเรื่องของการยิงไกล แล้วก็การยืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าเป็น work rate แบบกลางสูงนะครับ work rate แบบกลางสูงผมให้เป็น S เลย tier S เลยนะครับ ตัวนี้คือโคตรดี ตัวต่อไปสำหรับงบน้อยโฟฟาน่านี่ก็จัดได้นะเนี่ยตัวนี้ผมว่าเป็น B นะพอได้นะครับ ใครงบน้อยนะครับเพิ่งเริ่มเล่นอะไรเนี้ย ตัวต่อไปก็เป็นซิลินกี้ตัวนี้ใครเทรน30 นี่คือไม่ได้กากเลยโคตรเก่งตัวนี้นะครับซิลินกี้ผมให้เป็นกลางๆเลย ไม่กากแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ งบน้อย ตัวต่อไปก็เป็นเจลาดเม็ดแดงตัวนี้ถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงผมว่ายังพอไหวนะ แล้วก็มัน 3 ดาวด้วยจุดเด่นเลยก็คือวิ่งเป็นนักเตะไว้วิ่งขึ้นวิ่งลงมากกว่า เป็นพึ่งงานมากกว่าครับ ก็มันมีเด่นแค่ประมาณนี้ ก็ยังไม่ค่อย meta เท่าไหร่ ตัวต่อไปก็เป็น บัควีเด้หรือว่าวอลวีเด้ครับตัวนี้คือค่าพลังดีมากราคาถูกด้วย ผมให้ A กลางๆเลย ถ้ายิ่งเป็นตัว top นี่คือโคตรเก่ง แลมผ่านผมให้กากเลยในแลมผ่านเม็ดดงเม็ดแดงเม็ดส้มก็กากครับ เกียต้าผมว่ากากรูปร่างไม่ดีครับ แล้วก็เวลอนเม็ดส้มเทนเยอะๆผมว่าพอได้นี่ครับพอได้ ตัวต่อไปก็เป็นวัคเวเด้ตัว top ตัวนี้คือโคตรดีค่าพลังเป็นกองกลางที่วิ่งไวมาก แล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะดี ผมให้เป็น เป็น A ทรงดีนะ เพราะว่ามันถ้าเกิดเป็น 4 ดาวผมให้ S เลย ถ้าเกิดเป็น 4 ดาวนะผมให้ S เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ติดเรื่อง 3 ดาวนะ ผมว่าเล่นซื้อเล่นได้สบาย แบกแดนกลางได้แน่ๆครับ ค่าพลังโคตรดีตัวนี้ ค่าพลังดีจัดเลย มันอยู่ระหว่างเนี่ย A ระหว่าง S นะครับตัวนี้มันติดแค่มัน 3 ดาวแค่นั้น ถ้าเกิดเป็น 4 ดาวนะ S เลย นี่ครับ บาสเตียนกากครับ จูกเบลลิงแฮมล่าง CM ตัวนี้ก็จะเป็นจูกที่เลี้ยงบอลดี ถ้าเกิดเพราะว่ามันสามารถอัพเม็ดแดงแล้วก็อัพเลี้ยงบอลได้ดีครับ ก็มาเล่นกองกลางได้ ตัวนี้เก่งมากครับแบกแดนกลางได้ครับ ตัวทำเกม S เลยครับจูกนะครับ S เลย มาติกกากครับกาก แล้วก็เบลลิงแฮมถ้าเกิดเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยตัวนี้คือทรงดีเลยนี่ครับทรงดีครับ ค่าพลังไม่เวอร์แต่เล่นในเกมคือโคตรเก่ง แบกแดนกลางได้แบบโคตรดีนะโอเคครับ ลาบิโอนผมว่าพอได้นะลาบิโอนเม็ดแดงหรือเม็ดส้มเนี่ยพอได้ แล้วก็มิเกลกากครับมิเกลกาก แล้วก็กองกลางออสเตรีย ผมว่าพอได้ ผมอ่านชื่อไม่ออกนะชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ พอได้เฉยๆนะครับ ต่อไปตูเล่ตัวท็อปถ้าได้เม็ดแดงตัวนี้คือโคตรเก่งนะครับค่าพลังดีจัดเลย work rate ใหม่ด้วยเป็นสูงสูงเล่นกองกลางก็ได้เล่น CDM ก็ได้นะ ตัวนี้ต้อง S ครับ S เลยรูปร่างดี ยิงกงยิงไกลเกมรับก็เราพอได้หมดเลย แล้วก็นักเตะญี่ปุ่นโมริตะอะไรเนี่ย โมริตะผมให้เป็นกากเลยครับ รูปร่างแบ็คแฮมถ้าเม็ดแดงหรือเม็ดส้มผมก็ยังพอได้อยู่ดี มันไม่ค่อยเหมาะกับโหมด Head to Head ครับ ตัวนี้กากครับ ผมจริงๆให้กากก็ได้นะ จริงๆอ่ะเอามาก็เหมือนเอามาลงให้ครบ 11 ตัวครับ โอเค ตัวไฟดาราครูดผมให้กลางกลางเพราะว่ามันคล่องตัวค่อนข้างสูงแต่บางแอบบางนิดนึง ต่อไปก็เป็นลุตกูริตโอ้โหเทพเจ้าแดนกลาง meta ทุก patch นะครับ ตัวนี้ต้อง S อยู่แล้วครับ ร่างไหนก็ S ครับ OVR เท่าไหร่ก็คือต้อง S ครับลุตกูริตนะครับ โทนี่โค้ดผมว่าดีดีเลย ขนาด 2 เท้าแล้วก็ความเร็วก็เปิดมา 84 ก็คือเป็นโทนี่โค้ดที่ร่างวิ่งไวมากๆครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมีเม็ดส้มเทน 30เนี่ยผมว่าไม่แย่นะไม่แย่เลยครับ ก็กลางๆนะครับ โอเดกาผมว่าพอได้มันเหมาะกับ CM CM ก็ยังเล่นยากครับ ต้องเป็น CAM ที่เป็นแผน 4-2-2 ผมว่าเล่นได้นะครับนี่ครับโอเดกานะครับ ต่อไปเดนเดยองล่างนี้ถ้าเม็ดแดงนี่คือเป็นตัวทำเกมสามารถขึ้นเกมพาบอลไปได้เพราะมีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ ผมให้เป็นทรงดีเลยทรงดี แต่เรื่องของการยิงผมว่าพลังการยิงมันน้อยไปหน่อย พลังการยิงนะครับ ค่อนข้างน้อยบูโน่กิมาไลกลางๆครับกลางๆนะยังไม่ค่อยมีจุดเด่นนะครับ เอนโดผมว่าพอได้เฉยๆครับพอได้เฉย วีล่ากองกลางสายตัวรับนะครับ ตัวนี้คือต้อง S ครับต้อง S ครับเรื่องของการคุมแดนกลางต้อง S เลยวีล่าตัวนี้นะครับ ยิ่งเม็ดส้มเทน30 นี่คือโคตรเก่งเข้าบอลโคตรดีการ tackle คือโคตรแน่น ตัวนี้วีล่านะถ้าเกิดใครชอบปกกองกลางแน่นๆนะวีล่าไม่ผิดหวังเล่น CDM ตัวเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าเล่นกองกลาง 4-3 ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแผน 4-3-3 Attack อะไรอย่างเงี้ยเราก็เน้นรับสักตัวหนึ่ง ชากล้ากาครับ ปีโลตัวแรกเปลี่ยนมาใหม่ ผมให้เป็น เป็น A กลางๆนะครับ เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างเล็กเล่นค่อนข้างยากนิดนึงค่อนข้างแต่เล่นในเกมถ้าเกิดใครบังคับได้คือโคตรเก่งหมุนตัวจ่ายบอลอะไรเนี่ยโคตรเก่งเหมาะกับกองกลาง playmaker เน้นจ่ายบอลออกข้างนะครับไม่เน้นเข้าปะทะนะครับ คือโคตรเก่ง 5 ดาวด้วยตัวนี้ ตัวต่อไปเบนาโดซิวาตัวนี้เล่น CM ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงผมให้กลางๆนะกลางๆนะครับค่อนข้างเหนื่อยตัวเล็กเหมือนกันครับ เควินเดบอยตัวนี้เป็นร่างที่วิ่งไวมาก ถ้าเกิดเป็นร่าง 93 ค่อนข้างที่จะ stat วิ่งค่อนข้างช้านะเดบอยผมให้ S เลยเดบอยนะครับเดบอย S ถนัด2เท้าแล้วก็พลังแฝงเยอะมาก เรื่องของการจบสกอร์คืออย่างแจ่ม มันจะเด่นในเรื่องของเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับโซบอสไลน์ CM ผมให้เป็นทรงดีครับ เพราะว่าการเลี้ยงบอลแล้วก็รูปร่างเนี่ยค่อนข้างดีเลยทรงดีครับทรงดี ยิ่งเม็ดส้มเทนเยอะนี่โคตรโคตรดีนะครับ ต่อไปเป็นมาคิซิโอตัวราคาถูกตัวนี้คือโคตรดี ค่าพลังเกิน OVR A กลางๆเลยครับ คือใครซื้อมาเนี่ยไม่ผิดหวัง ราคาถูกมากนี่ครับมาคิซิโอนะงบน้อยครับ ซาวิกผมให้เป็นทรงดีว่าเม็ดแดงหรือเม็ดส้มนะซาวิกนะครับ ผมว่าซื้อถ้าเกิดไม่เน้นถ้าเกิดเน้น head to head นะผมว่ากุลิตคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดโหมดอื่นผมว่าซาวิกค่อนข้างคุ้มครับ เพราะว่ามันได้ OVR ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถนัดสองเท้ารูปร่างก็พอๆกับกุลิต ตัวต่อไปกุโดกันกากครับ แล้วก็เอนโซร่างนี้ไม่มีจุดเด่นอะไรเลย ค่าพลังคือกลางๆมาก แล้วก็ไม่รู้แล้วก็ 3 ดาวแต่ข้อดีก็คือพลังแฝงเหมาะกับ manager มากกว่านะครับ Head to Head ผมว่าเฉยๆ ไม่ค่อย meta นะครับ ชาบี้ผมว่าพอได้ ชาเล่นยากด้วยพอได้ครับพอได้นะครับ อารมณ์เดียวกับปีโร่เลยครับปีโร่ยังเล่นง่ายกว่าอีกครับปีโร่มัน4ดาว5ดาวด้วย แล้วก็ถนัด4-5ด้วย เปดี้ก็พอได้ครับ เปดี้บาเลล่าผมว่าพอได้เฉยๆยังไม่ meta นะครับโมดิตผมว่าทรงดีโมดิตนี่คือครบเครื่อง แล้วก็เล่นในเกมครองบอลค่อนข้างที่จะเหนียวเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นพอสโครผมว่าพอได้ นอกนั้นไม่มีอะไร มีแค่ยิงไกลเฉยๆครับ เล่น head to head ไม่ค่อยมีประโยชน์มากนะครับได้แค่ยิงไกลแล้วก็ม้วนบอลส่งบอลนะครับ ตัวต่อไปอันนี้ใครก็ไม่รู้ครับกากครับ กาบี้พอได้ครับ ตัวเล็กมากครับ เฟสพอได้ครับ ตัวบางมากตัวนี้ครับสองตัวนี้คล้ายๆกันเลย ชาก้าร่างนี้ผมว่ากากเหมือนเดิมครับ ชาก้านะครับ บอดพร้าวกากครับ ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ว่ากากครับ แล้วก็อันนี้ผมไว้ก่อน ซาวิกตรงนี้กลางๆนะกลางๆเลยครับ กลางๆ แล้วก็เฮเรล่าผมว่าพอได้ บอดเพาไปละกาก แล้วก็ปาเลกรอสผมว่าพอได้ตัวนี้ภาพพลังดีมากไวดาดุมผมให้พอได้นะครับ แล้วก็เดยองกลางๆนี่เดยองร่างใหม่นะตัวนี้กลางๆเลยครับร่างใหม่คนนี้โคตรแจ่มโอเคครับโอเคก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการจัด tier list หรือว่าการจัดนักเตะที่ดีที่สุดในกองกลางหรือตำแหน่งมิดฟิลด์ CM นะครับก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนตัวไหนที่ผมไม่เอาเข้ามาก็เหมือนเดิม พอได้กากๆหรือว่าตัวไหนตัวท็อปที่ผมไม่ลืมเข้ามาก็คอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ครับ